สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ Once a Camper สระบุรีนะคะอยู่ตั้งอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนี่เอง เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพากันไปดูรอบๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนกันเอ่ย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีชายกับหญิงแยกกัน
ค่ะ เดี๋ยวมุมนั้นน่าจะเป็นมุมที่เขา ไม่แน่ใจว่าทำอะไรอะ <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปถ่ายกันดูต่อ เดี๋ยวตอนนี้
ตรงขวามือจะเป็นที่ล้างจานนะครับ ตอนเช้าก็จะมีกาแฟอะไรให้บริการ นะครับ ด้านนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำที่นี่มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ
น้ำอุ่น
จะเห็นได้ชัดว่าแยก ชายหญิงชัดเจน ผู้หญิงจะติดโบ
อือฮึ
<laughs> ผู้ชายจะใส่หมวกค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายกันก่อนเลย เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวตามผมมาเลย ห้องน้ำชายนะครับ อันดับแรกเขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน ปุ๊บ นะฮะ อันนี้บริเวณด้านในนะครับ เป็นห้องน้ำก็สร้างเสร็จ นี่เป็นที่อาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ มี5ห้องนะครับ ห้องน้ำ นี่เป็น เพิ่งสร้างใหม่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูวิวกันต่อนะคะ แต่เหมือนตรงนี้เขายังสร้างไม่เสร็จดีนะ อาจจะทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ ค่ะ มองจากมุมนี้จะเห็นได้เลยนะคะว่าวิว ที่ลานกางเต็นท์ Once a Camper นะคะ ก็มีบริการชูชีพค่ะ ไว้สำหรับให้ลงเล่นน้ำนะคะ น้ำก็ไหลเย็นใสๆแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป เดินตรงไปที่เรากางเต็นท์กันเองค่ะ ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีปลั๊กไฟต่อพ่วงให้ เยอะอยู่นะจุด <laughs> แล้วก็มีถังขยะไว้อย่างนี้เลย นี่นะคะ เต็นท์ของเรา สองเต็นท์เขียวๆ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่จะมากางเต็นท์ที่ Once a Camper นะคะ เรียกได้ว่าที่เนี่ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งเล่นน้ำ เอาเท้าแช่น้ำอุ่นเย็นๆ แถมห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย อัตราค่าบริการแค่คนละ 200 บาทเท่านั้น ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ